สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ยางระบบเจาะนะครับ สวนใหม่ที่เพิ่งเปิดไปนะครับ เจาะได้สามเข็มครับ เมื่อคืนเข็มที่สามแล้วก็ ฝนก็โปรยปลายลงมาเลยครับ ไปดูสภาพครับ นี่ครับ นี่คือตำแหน่งของเข็มที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ข้นเป็นยางข้นนะครับทำให้ยางเนี่ย ปินออก ข้างๆหลอดนะครับ ก็จะไม่เข้าถ้วยเท่าไหร่นะครับ เข็มสองก็ยังหนืดครับ ส่วนเข็มสามพอได้มาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังหยดอยู่นะครับ เจาะไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วง ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ แล้วเมื่อคืนฝนก็มาช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองนะครับ ก็หยอดไว้นิดหน่อยครับ หยอดก่อนฝนจะตกนะครับ หยอดน้ำกรดไว้ แล้วก็อันนี้คือส่วนที่เขาไล่ออกมาเพิ่มครับ มีน้ำแล้วก็ มีเนื้อยางนิดหน่อยครับผม ไปดูอีกสักสี่ห้าต้นครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ ดูอีกต้นครับ ก็คล้ายๆกันครับ สังเกตว่ายางก็จะข้นมากนะครับ เนื้อยางจะข้นมาก ก็ยังหยดอยู่ครับ ด้วยสภาพอากาศครับ วันนี้อึมครึมมากครับ ตอนนี้ไม่มีแดดครับ ต้นยังเปียกครับ ดูสภาพสีต้นครับ สีดำ หน้ายางยังเปียกอยู่นะครับ ถ้าเป็นการกรีดคงกรีดไม่ได้ครับ ไปดูต้นต่อไปครับผม ยางก็ตอนนี้ก็เหมือนเขา ผัดใบใหม่นะครับ แล้วก็เจอกับอพอฝนตกเราก็ให้ปุ๋ยไปนะครับ น้ำยางก็จะเข้มข้นนะครับ นะครับ นี่ข้นมากนะครับ ผมเพิ่งขยับเมื่อกี้นะครับเพิ่งไหลสังเกตว่า เนื้อยางเขาจะไม่ ไม่เนียนเป็นเรียบเป็นหน้าเดียวกันนะครับ จะมีแบบหน้าย่นๆนะครับ นี่คือยางข้นมากนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆชาวสวนยาง ได้กรีดยางกันไหมครับ เมื่อคืนนี้แถวที่ผมอยู่นะครับร้อยเอ็ดโพชัย ฝนตกโปรยปลายทั้งคืนนะครับ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่แห้งเลยนะครับ หน้ายางยังไม่แห้ง อันนี้ก็ยังอยู่ ก็คือสภาพน่าจะต้อง ไล่หยอดอีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อคืนก็กลัวน้องฝนเขาจะเหมาไปหมดนะครับ ก็เลย หยอดไว้นิดหน่อยนะครับ คือเขายังไหลไม่หยุดนะครับ ยังหยดอยู่ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่า ตกแรงจริงอาจเราอาจจะไม่เหลืออะไรครับ ก็เลยหยอดไว้ก่อนนะครับดูสภาพครับ สู้ๆกันครับพี่น้อง ข้อดีของระบบเจาะก็ดีแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมหยุดตีสองนะครับผมก็ เจาะอีกสวนหนึ่งนะครับที่เปิดไปก่อนแล้วนะครับ ก็ถือว่า ก็ทำได้อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ายังไงนะเพราะว่าคิดว่าย่านน่าจะยังไม่หยุดไหลนะครับ อีกสักพักนะครับก็จะไปดู วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม